สวัสดีครับ กินเที่ยวกับน้าอั๋นวันนี้มาเที่ยวสวนผึ้งนะครับ มาเที่ยวบ้านมอญห้วยน้ำใสนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิถีชีวิตการใช้ชีวิตของชุมชนชาวมอญเป็นชาวไทยรามันนะครับ ที่สวนผึ้งสุดเขตแดนสยามนะครับ ติดชายแดนพม่านะครับ อยู่กลางหุบเขาเลยนะครับ มีน้ำตกสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันบรรยากาศดีๆ ที่พักสวยๆกันครับ
อืมเราก็ขับไปเรื่อยๆเห็นบ้านเห็น บ้านฟ้าใส รีสอร์ทนะฮะ ข้ามห้วยมีที่จอดรถก็ไปแล้วครับ โอ้ทางเริ่มแคบลงแคบลงเรื่อยๆฮะ ยินดีต้อนรับหมู่บ้านไทยรามันบ้านห้วยน้ำใสนะฮะ มีน้ำตกธรรมชาติด้วยเดี๋ยว อืม ข้ามคลองไป อ๋อนี่ถึงบ้าน ถึงบ้าน มอนห้วยน้ำใส มะเงอละ
บ้านม่อน มันเป็นม่อน
งาว
ว่า
เข้าไปอีกเรื่อยๆนะครับเป็นทางจะเริ่มเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นครัวตะนาวสีนะครับ
ยำผักกูดไก่คั่วเสือ
นี่ยินดีต้อนรับสู่ถนนคนเดิน
ไก่คั่วเสือไก่คั่วเกลือ เนี่ยเนี่ยแล้วเนี่ย หมู่บ้านมันได้นะ จริง
นี่
หมู่บ้าน
มีตลาดด้วยนะครับเราเราก็เดินไปเรื่อยๆนะ
หมู่บ้านเขา โอ
ระวังนักท่อง้เที่ยวด้วยนะครับ
ย เขาว่าหมู่บ้านเขา เขาว่าหมู่บ้านแล้ว
อืมเดี๋ยวเรามาเดินชมกันนะเดี๋ยวเราเข้าที่พักก่อนนะครับ
เออ
นี่ดีบุกบาร์เรามาถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรารถจอดไหนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวลงไป นี่ครับเราก็มาถึงบ้านพักของเรานะฮะข้างหน้าก็จะเป็นที่ มีโต๊ะให้นั่งแล้วก็มี อ่าที่นั่งอะไรนะฮะ เราไปดูบ้านกันพันบ้านพักกันนะครับ ราคาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับพักได้สาม ท่านนะครับ แล้วก็มีที่เสริมนะฮะ ที่นอนเสริม ก็ตกหัวละไม่ถึงห้าร้อยบาทเองนะฮะอยู่ที่พักสวยงามมากครับทุกคน และมองที่สำคัญและมองไปด้านล่างนี้เราจะเห็นฟิลบรรยากาศกินหมูกระทะรับลมหนาวเลยนะฮะด้านล่างมีบาร์หมูกระทะด้วยนะฮะ เป็นบ้านโฮมสเตย์นะฮะดีบุกโฮมสเตย์ นะฮะ ก็จะมีทีวีมีพัดลมให้นะฮะ บอกเลยว่าอากาศดีมาก เรามาดูข้างล่าง อืม โอ้โห นี่ถ้าปิดไว้ฮะเดี๋ยวดูด้านนี้ก่อนนะครับด้านนี้จะเป็นอะไร เปิดดูโอ้ยด้านนี้เป็นห้องน้ำนะครับดูฮะทุกคน โอ้ ห้องน้ำสวยมากฮะ ดีบุกบาร์โฮมสเตย์นะฮะ นี่จะเป็นอาบน้ำมีฝักบัวมีม่านกั้นนะฮะ ตกแต่งได้สวยมากครับ นะด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนอนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนี่สามารถนอนได้สองสองท่านนะฮะ นี่ อ่าเปิดไฟตรงไหนครับเนี่ยเดี๋ยวนะเปิดไฟก่อน
เหมียวออกไปเหมียว
นี่นะครับโอ้
คือมือที่นอนแต่ว่าแม่สำเร็จ
สวยมากเลยฮะ มองเปิดหน้าต่างออกไปก็จะเห็นเป็นวิวอ่าธรรมชาตินะครับ วิวเขาอยู่ด้านหลังนะฮะ ก็มีแก้วมี จานนะครับมีน้ำชาอะไรให้นะมีน้ำมีกระติกน้ำร้อนให้นะฮะ มีมุมนั่งเล่นนะครับนั่งอ่านหนังสือเล่นกีตาร์นะครับ มุมทำงานในหน้าบ้านเราก็สามารถ นั่งทำงานได้นะฮะ ตรงนี้ อืมมองลงมาบ้านจากบ้านพักก็จะเป็น อ่าบาร์ดีบุกบาร์นะครับ มีหมูกระทะมี ของทานนะครับที่นี่เลยใกล้ๆเลยนะครับที่หน้าบ้านเลยนะฮะเป็นไงบ้างครับบ้านพักสวยมากฮะมานะครับมาพักกันที่สวนผึ้งนะครับหมู่บ้านมอญสวนผึ้งนะครับ ก็มาจากกรุงเทพไม่ไกลนะแค่ ร้อยกว่าโลเองนะ นี่นะครับที่พักที่นอนเราเดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศกันนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรอาบน้ำอะไร เตรียมของลงจากรถก่อนนะฮะยังไม่นะยังไม่ได้อาบน้ำนะอากาศเย็นมากเลยวันนี้เดี๋ยวจะไปเดินชม ตลาดบ้านมอญยามเย็นนะมีของเดิน ชมวิวต่างๆนะฮะชมสินค้าไป นี่แหละครับทุกคน นี่ก็จะเป็นลำธารนะฮะสามารถเดินเลาะริมธารไปนะฮะ ไปเรื่อยๆนะมีทางเดินอยู่นะฮะเขาบอก ฟ้าใสคอฟฟี่ แคมป์นะฮะนั่ง จิบกาแฟนั่งกองฟางนะครับฟ้าใส คอฟฟี่แคมป์นะเราเดินเข้าไปดูกันฮะ นะเลาะริมน้ำบรรยากาศเย็นๆสบายๆนะเหมาะกับการพักผ่อนมาเดินเที่ยวมาชม วิถีธรรมชาติของชาวมอญนะฮะ ไทยรามันนะครับ ก็ มีโอกาสมาก็มาพักผ่อนกันได้นะฮะ นี่เป็นครัวตะนาวศรีก็มีที่นั่งนะฮะเปิดไฟสวยงามครับกลางคืนมีน้ำน้ำใสเย็นอยู่ฮะเดี๋ยวเราไปเดิน ชมข้างในว่า มีอะไรบ้างนะไป เราไปดูกันฮะข้างใน ไม่รู้ว่าเดินไปไกลหรือเปล่านะฮะก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับวันนี้นะอ่านพามา ชมบรรยากาศก่อนเลยนะ เอามายั่วนะเอามายั่วอยากเพื่อนๆนะทุกคนอยากมา เที่ยวบ้านมอญห้วยน้ำใสนะนานก็พักที่ดีบุกบาร์นะฮะดีบุกโฮมสเตย์นะครับก็ราคาบ้านพักก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท พักได้ อ่าสามท่านนะครับก็ตก คนละไม่ถึง ห้าร้อยนะมีอาหารเช้าให้ด้วยนะอ๋ออย่างนี้ด้วยเดี๋ยวเราดู ถ้าเพิ่มที่นอนก็ได้นะได้เป็น อ่าหลายคนนะเพิ่มหัวละสี่ร้อยห้าสิบบาทเองนะฮะ สำหรับดีบุกโฮมสเตย์นะฮะมีอาหารเช้าให้ด้วยมีปลาท่องโกมีอะไรนะ ที่พักสวยมากครับผมบอกเลยนะ ผมเออมาเข้าไปที่พักเมื่อกี้โอบอกโอ้ ที่นอนที่พักอะไรสะอาดนะฮะน่าอยู่น่านอนมากเลยนี่เดี๋ยวเรามาถึงแล้วนะฮะนี่ โอ้นี่ตรงนี้ก็มีลำธารอีกนะ นี่นะฮะ นี่นะทุกคน นี่ อากาศอาจจะมืดหน่อยนะฮะ แต่ตอนเช้าถ้าเรามีเวลาเราจะลงมาเล่นน้ำกันนะนี่ก็มีคนมาเล่นน้ำอยู่นะฮะ ดูนะฮะเด็กๆเล่นน้ำอยู่ นี่ฮะ ทางนู้นก็เป็นสะพานนะไปบ้านไอหมอกนะ เราสามารถเดินลงไปชมได้ ชมบรรยากาศครับทุกคน มาฮะอากาศเย็นสบายมากเรามาถูกจังหวะพอดีเลยอากาศเย็นครับ เย็นกว่าเปิดแอร์อีกนะฮะตอนนี้ นะบรรยากาศเราไปชมบ้านอันนี้ก็ จะเป็นบ้านพักนะฮะ อุ้ยสวยนะฮะใครมาพักก็จองดูนะ รับรองที่นี่อยู่ในหุบเขาเลยบรรยากาศดีมากบ้านมอญ ห้วยน้ำใสนะครับ วิถีชีวิตของชุมชนชาว ไทยรามันนะครับมอญนะก็มาดูฮะ อันนี้เป็นบ้านฟ้าใสนะฮะ ฟ้าใส รีสอร์ทนะครับอุ้ยนี่มีน้ำตกน่าเล่นมากเลยฮะ โอ้โหทุกคนบรรยากาศแบบนี้ ที่พักแบบติดน้ำตกอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ไป โอ้ยเช้าเช้าออกมา เล่นนะครับคลายร้อนกันได้เลยฮะ ลงไปทอดยาวไปนู้นเลย โอ้โห ที่เมืองไทยยังมีที่สวยๆงามๆแบบนี้อีกมากมายนะฮะ เชิญทุกคนเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะครับ นี่เลยฮะเดี๋ยวพาไปชมอีกนะฮะ นี่ก็เป็นสะพานแขวนนะ แบบจำลองนี่นะ นี่ โอ้ยสวยมากเป็นจุดถ่ายรูปเช็คอินอีกที่เลยนะฮะจุดถ่ายรูปสวยๆเลยนะครับ นี่ นี่ เราเดินกันมาแบบนี้เลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตะโมอย่าไปใส่คม เฮ้ย โอ้ยแล้วเรามองเห็นวิวนะฮะ โอ้ นี่ครับยามเช้าๆนะฮะเราก็มารอใส่บาตรกันนะฮะที่ บ้านมอญห้วยน้ำใสนะฮะก็จะมีร้านค้า นะ เดี๋ยวสักพักก็จะมีพระมาบิณฑบาตนะฮะเรา มีชุดใส่บาตรให้ นะฮะ ก็จะมีเดี๋ยวมีพระ เดินมานะครับ เห็นไหมใครจะเช่าชุดมอญ รอใส่บาตรก็ได้เลยนะฮะ ก็จะมีนี่นะฮะข้าวโพดมีผัก พืชผักผลไม้นะจากชาวบ้านนะครับมีหลายอย่างเลย
ข้าวโพดมีกล้วย
อ่ามีถั่วนี่ถั่วถั่วใช่ไหม
ครับถั่วครับ
อืมนี่นะฮะ
ถั่วแป้หล่อกินเล่นๆเป็นอาหารว่างครับ
ใช
อันนี้ก็ถั่วยำถั่ว
่ อ๋อนี่ถั่วยำ
รวมมิตรรวมมิตรครับมีหลายอย่าง
นมมิตร นี่เป็นพริกพริกแกงพม่า
ไม่ใช่ครับ
หรือว่า
นี่ก็เป็นถั่วยำครับ
อ๋อเป็นถั่วยำ
เนี่ย เครื่องยำเขาอยู่ข้างในก็มี
อืมนี่นะฮะ
มันก็มีเครื่องยำอยู่ด้านใน
เครื่องยำ เออที่ผมกินเมื่อคืนนี้หรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมเขาเรียกยำยำมอนยำใช่ไหม
ครับ ครับใช่ครับ
โอ้ใช่ยำมอนนะครับทุกคน
ครับ
แล้วมีกล้วยครับนี่ บักอึบักอึนี่
มะกรูดก็มี
บักอึ ผักกูดสดๆเลยฮะทุกคนนี่
ซื้อฝากไว้ได้ครับกำยี่สิบครับมีแค่นั้นแหละครับ
เอ อสดๆเลยครับไปเดี๋ยวเราไปดู
เริ่มหมดเลย
น้ำมัน
หน้าอันต่อ
โอ้หันหน้ามาเร็ว
นะครับเราก็มาถึง
พี่โท
ตลาด
หนึ่งสองสามยืนตรงๆหันหน้ามาด้วย
บ้านมอญแล้วฮะอยู่ตรงข้ามกับห้วยน้ำใสแคมป์นะฮะ
พี่โทพี่โทหยุดกัน
มีขนมครกมอญ
พี่โท หันหน้ามา
นี่ครับมีชุดขายนะครับ มีเราเดินไปเรื่อยนะฮะเขาจะมีชาวบ้านชาวมอญนะฮะ ขายลำมัน นำสินค้ามาขายมีน้ำผึ้ง
ปะแป้ง
โอ้ข้างในก็มีที่อ่าเขาเรียกอะไรนะ Bamboo House Cafe นะฮะ นี่ก็เป็นผักทอดนะมีข้าวโพดมี ผักกูดมึกนะฮะ แล้วก็มัน
นี่มะละกอ
มะละกอนะ โอ้ยมีของขายเยอะเลยไป
ได้นะครับพี่
ครับ
ขนมมอญโบราณค่ะ ซื้อไปใส่บาตรได้จ้า
ครับผม โอ้โหเราไม่ได้เดินมาข้างบนก่อนนะมีของเยอะเลย นี่มีหัวไชโป๊ด้วยขาย นะผลิตผลิตภัณฑ์ชุมชนนะตะกร้าอะไรต่างๆนะครับ ว่าสวยๆทั้งนั้นเลยฮะ อืม เครื่องจักสานนะครับ ที่ชาวดอยใช้นะครับเป็นเป้นะครับ เป้เล็กก็ร้อยห้าสิบบาทเป้ใหญ่ ร้อยแปดสิบนะ โอ้นี่นะ เราก็มารอใส่บาตรกันที่นี่นะครับ นะ
ตั้งแล้วแหละ
นี่นะฮะ พระก็จะมาตั้งเดินลงไปข้างล่างนะครับ
กำลังจะถามว่าใส่
ใส่บาตรมอญนะครับก็จะมี นักท่องเที่ยวที่มา รอใส่บาตรอยู่นะฮะตามถนนทอดยาวไปถึงปากทางเข้า นะ
ไม่ไม่ใส่อย่างนี้
นี่นะครับก็จะมีครับ รอใส่บาตรนะฮะ
สบายดีนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มามานี่
ท่านสามารถไปไหว้ขอพรได้ไม่สามารถเทินหัวได้นะคะ ยังไม่มีความชำนาญพอนะคะ ก็จะเดินกางร่มสวยๆนะคะ ให้ท่านได้ชื่นชมความน่ารักของเด็กๆในหมู่บ้านเรานะคะ
อุ้ยบอกมันคือบ่มาถือเอา
ไปแล้วครับเดี๋ยวเราก็เตรียมเก็บของขึ้นรถนะครับกลับบ้านกันนะครับเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อนะครับ นะครับใครสนใจบ้านพัก ดีบุกโฮมสเตย์ก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรนี้เลยนะฮะ หรือติดต่อทางเพจดีบุกบาร์ หรืออีก เพจดีบุกบาร์แอนด์หมูกระทะนะครับติดต่อมาได้ครับ ราคาถูกมากบริการดีอาหารอร่อยนะครับหมูกระทะก็อร่อยนะฮะ บริการดีมากนะครับเป็นกันเองเหมือนดั่งญาติมิตรเลยนะฮะมาพักที่นี่นะครับผมแนะนำเลยนะครับน้าอันบอกเลย ให้เต็มสิบเลยครับที่นี่นะครับ ทุกๆด้านมีชุดมอญ ให้เช่านะฮะใส่บาตรแล้วก็ มีอาหารเช้านะครับชุดใส่บาตรนะครับมอญนะครับที่ตลาดมอญนะฮะมีนะครับติดต่อได้ที่ดีบุกบาร์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนานด้วยนะครับผมสวัสดีครับ